ครับกลับมาช่วง2รายการบอกเล่า 90 จากสมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยเรายังอยู่ในประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของกลโกงสินเชื่อออนไลน์นะครับซึ่งบริษัท55ให้ นะมันไม่ให้นะ
<laughs> มันไม่ให้เราให้มา
เราให้ไปก่อนเชิญต่อครับไปพบตำรวจแล้วเป็นไงตำรวจ
คือเมื่อผมวางแผนกับท่านหลายท่านนะเมื่อวันที่9นะวางแผนในการทำเรื่องนี้นะยอมเสียเงิน
ครับ
3,600 นะ
ครับ
หลังจากเราได้รวบรวมเอกสารเราแคปหน้าจอไว้หมดแล้วเราทำเป็นซีรีส์ไว้หมดแล้วเราก็ได้เอกสารเหมือนที่บอกมาอาจจะมีเยอะแยะวันนี้เราก็ได้เดินทางไปที่กองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ฮะที่เมืองทองธานีนะฮะ
ไปพบกับพันตำรวจโทสรรพิษสิริสุนทรใช่ไหม
ครับก็ไปเจอกับท่านพันตำรวจโทสรรเพชรศิริสุนทรท่านเป็นรองผู้กำกับฮะ มานั่งรับเวรเองวันนี้
ครับ
จริงๆทั่วไประดับรองผู้กำกับไม่ค่อยมารับเวรเนาะ <laughs> ก็เลยไปเจอท่านก็ได้
เห็นว่าสมาคมมาเองก็เลยจัดไป
ครับ ได้คุยกันแล้วผมก็ไปกองเขาเรียกกองสารสนเทศให้ข้อมูลเก็บรวบรวมข้อมูลหลักฐานกลโกงพวกนี้ไว้ก่อนนะ
ครับ
แล้วถึงมาพบท่านแต่เราก็ได้รู้ข้อมูลอย่างหนึ่งครับวันนี้เมื่อเราไปที่นั่นน่ะเราได้พบกับผู้เสียหายทาง ไซเบอร์หรือหลอกลวงนี่ค่อนข้างเยอะหลายๆเรื่องหลายราวค่อนข้างเยอะ
ไม่ใช่เจ้าเดียว
ไม่ใช่เจ้าเดียวผมก็มีสัมภาษณ์ไว้ฮะเดี๋ยวจะบอกไว้ช่วงหลังฮะเราก็ได้ไปคุยกับท่านในเรื่องนี้หูบางรายเสีย50 ล้าน30 ล้าน มันโกงกันนะครับโกงกันขนาดนั้นแล้วปกติเขาจะรับระดับเคส30
จริงเหรอท่าน
ล้านนะขึ้นไปแล้วเคสใหญ่ๆ10 ล้านหรือการมาชนประชาชนรวมหมู่กันเยอะๆเข้าไปความเสียหายเยอะๆแต่ผมบอกเคสนี้ผมได้ทำข่าวเชิงสืบสวนสอบสวนอยู่อยากให้ประชาชนรับรู้ความจริงว่าส่วนมากเราได้ฟังแต่ว่าเขาเล่ามาแต่นี่ของจริงๆที่ผม test ได้เห็นยอมเสียเงิน 3,600 ได้ของจริงนะ test ได้เห็นวันนี้เราก็ได้ไปแจ้งความมาอย่างเงี้ยเอากล้องซูมหน่อยครับกล้องซูมหน่อยครับกล้องมือกล้องอยู่ไหนนี่ฮะ อันนี้ไปแจ้งความมาเรียบร้อยแล้วถึงไม่กลัวในการออกข่าววันนี้ไงฮะ
ครับ ก็
ช่วยมาฟ้องผมหน่อยนะไอ้2-3 ตัวเนี่ย <laughs> ก็ไอ้เนี่ยไอ้แสบนะฮะพอผมก็ได้ไปคุยกับท่านนะหลายเรื่องหลายราวในเรื่องนี้ท่านก็มองทางกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ก็เห็นดีด้วยในการตีแผ่ให้สังคมรับรู้อีกวันหน้าหรืออาจจะเชิญท่านผู้บังคับการหรือระดับผู้กำกับ
มาเข้าสายรายการหรือออกรายการ
ครับมาออกรายการให้รับรู้ว่ามันเกิดขึ้นเยอะแยะขนาดไหนให้ประชาชนตื่นรู้ฮะต้องตื่นรู้กู้เงินเนี่ยมันไม่
ที่ จริงเรื่องแบบนี้ท่านนายกมันจริงว่าไม่ใช่เพิ่งเกิดนะมันก็เกิดมานานแล้วทีนี้ก็ยังต้องย้อนกลับไปว่าทางตำรวจไซเบอร์เองเนี่ยการปฏิบัติหน้าที่ลงลึกได้ขนาดไหน
ครับ ครับ ถูกต้องฮะ
เพราะว่าบางทีเราจะบอกว่ารับเรื่องแล้วจะเรื่องเยอะแล้วไม่สามารถปฏิบัติตามได้บางทีมันต้องมีอะไรที่เคสหนึ่งแล้วเห็นว่ามีประจักษ์ในเชิงผลงานอ่ะ
คือโดยปกติเนี่ยท่านดร.โรจน์ปกติเกิดคดีแบบนี้จริงๆข้อแรกนะต้องไปเขาเรียกว่าต้อง
ท่านนายก ต้องสั่งตรวจสอบ
ไปแจ้งตำรวจในพื้นที่สมมติเราอยู่ในพื้นที่มีนบุรีนะเราต้องไปแจ้งก่อนแต่
เกิดเหตุเกิดที่ไหนแจ้งพื้นที่นั้น
ครับแต่ผมมองพาร์ทไปว่าพอแจ้งพื้นที่ก็ส่งไปที่ตำรวจไซเบอร์อยู่ดี
ที่
ตำรวจไซเบอร์อยู่ดี
ในกระบวนการนี้มันต้องตัดทิ้งแล้วล่ะในเมื่อคุณตั้งหน่วยงานขึ้นมาเนี่ยกรมตำรวจตั้งหน่วยงานขึ้นมาเนี่ยมันสามารถเข้าดำเนินการได้เลยนะ
ครับ ผมก็ได้คุยกับท่านรองผู้กำกับทางสารวัตรกองไซเบอร์ตรงที่เขารับเรื่องข้อมูลนะ
ครับ
ผมก็บอกว่ารู้ไหมว่าเวลาส่งไปที่โรงพักตำรวจที่โรงพักเนี่ยไม่แทบมีเวลาทำคดีเลยคดีพวกนี้ผลท้ายก็ล ผู้เสียหายก็ไปตาม1 เดือน2 เดือน3 เดือน4 เดือนแล้วก็แล้วฉะนั้นผมก็เลยมุ่งตรงมาที่นี่เพื่ออยาก
อ้าว
ตีแผ่สาธารณสุข
แล้วที่นี่ไว้แค่รับเรื่องเหรอฮะ
รับเรื่องต้องส่งไปที่กองตำรวจไซเบอร์อยู่ดีครับ
ใช่ถูกต้อง
เพราะว่าเขาคือต้องเข้าใจว่าพนักงานสอบสวนนะอาจจะไม่เชี่ยวชาญการสืบสอบไอ้พวกนี้ตั้งอยู่ที่ไหนบ้านมันอยู่ที่ไหน
ผม ท่านนายกในฐานะท่านเองก็ตำรวจเก่าท่านคิดยังไงว่ากรณีเรื่องอย่างเงี้ยเกิดขึ้นมันก็ไปร้องที่กองตำรวจไซเบอร์ก็ถูกต้องแล้วถูกไหมแล้วถ้าเราไปร้องที่โรงพักเนี่ยหรือพื้นที่ในที่เกิดเหตุอ่ะผมถามว่าแล้วงั้นตรงนี้ตั้งขึ้นมาเพื่ออะไร
ก็นั่นทีแต่มีข้อหนึ่งคือถ้าร้องพื้นที่เกิดเหตุมันสามารถไปบล็อกบัญชีเงินฝากทันทีเหมือนผมเนี่ย
ท่านนายกคิดว่าไง โอ้ ยไม่มีประโยชน์ท่านว่าจริงไหม
อืม ครับผม
ตำรวจคดีเยอะ ถูกไหมแล้วถามว่าจะมาเอาคดี
ที่โรงพัก
4-5 พันเหรอ
บางทีมันเป็นเงินไม่เยอะเนี่ยตำรวจเขาก็
บางทีแบงก์ไปแบงก์ก็บอกว่าก็รับทราบ ที่เราเคยเสนอจำได้ไหม
ครับ
ถามว่ายังอยู่ไหมผมว่ามันยังลอยนวลอยู่นะ
ครับก็ยังลอยนวลอยู่
เพราะ แบงก์ก็บอกว่าก็ไม่รู้ว่าแจ้งตำรวจไปแล้วแล้วผมถามว่าโรงพักจะไปทำคดีอย่างนี้ไหมล่ะ
วันนี้ผมก็ได้ไปเจอน้องอีก2 คนนะ ชื่ออะไรนะ เดี๋ยวนะผมดูเลยชื่อ
ที่ได้เจอในก็มาร้องเรียนเหมือนกัน
ครับ ชื่อ ขอขึ้นภาพหน่อยฮะผมไปเจอที่
ขอภาพหน่อยครับ ที่ไปเจอ
นี่ฮะน้อง2 คนเนี้ยน้องโรดกับอีกน้องคนหนึ่งผมจำชื่อมันผมก็เลยถือโอกาสสัมภาษณ์อัดไว้เป็นวิดีโอเทปอยู่
ไม่เกี่ยวเลขานะฮะนั่น <laughs> อาจารย์
<laughs> คนละโรดนะ ก็ได้สัมภาษณ์น้องไว้อยู่แต่จะเอามาเปิดในเทปผมไปตัดต่อเทปก่อนเทปหน้าครับแล้วจะเชิญน้องเข้ามาด้วยอันนี้น้องเขาศูนย์ไปเยอะฮะไอ้เรื่องหลอกลงทุนคนละเคสกับเราผมก็เก็บได้
ยัง เราขอเอานำภาพก่อน
2-3 เคสวันนี้ไปอยู่ทั้งวันก็ได้หลายเคสมาอยู่ฮะคือจะมาเล่าต่อ
อืม
ในโอกาสหน้าแต่ก็ขึ้นภาพเห็นว่าน้องนี่เขาโดนหลอกลงทุน เหมือนให้ซื้อของตัดราคาอะไรต่างๆนานาเขาก็หมดเสียหายไปเยอะค่อนข้างเยอะสูงพอสมควรผมก็ชวนเขาแล้วมาออกรายการเราเทปหน้าหน่อยน้องเขารับปากแล้วฮะอันนี้ก็ให้เห็นว่าวันนี้ไปอยู่ที่
อืม
กองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ที่แจ้งมานะก็มีบุคคลต่างๆมากมายหลายเรื่องราวไปแจ้งความในคดีอาชญากรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยแสดงว่าโลกเรามันเปลี่ยนไปจริงคดีทางเศรษฐกิจเนี่ย
อืม มันเยอะขึ้น
มันเยอะขึ้นตำรวจจะรับมือไหวไหมแต่ผมเห็นดีด้วยที่มีกองบัญชาการระดับกองบัญชาการไม่ใช่ก็ตั้งให้กองบังคับการนะต้องตั้งระดับกองบัญชาการอย่างเงี้ยกระจายตัวอยู่ทุกจังหวัดเพราะมันเกิดขึ้นทุกพื้นที่เพราะว่าเทคโนโลยีมันเข้าถึงทุกพื้นที่ใช่ไหมครับ
อืม
แต่กำลังพลยังน้อยไหมเพราะมีกำลังพลประมาณ 2,000 นายจริงๆก็รีบบรรจุแต่งตั้งพวกไอ้พวกแฮกเกอร์เก่งๆจับมันไปเป็นอยู่พวกนี้ดีไหม
คือปัญหา
ไอ้พวกแฮกเกอร์เนี่ยไอ้ที่เก่งๆเนี่ย
กลายว่าผมมองอย่างนี้ท่านนายกไม่รู้คิดเหมือนกันหรือเปล่าผมกำลังมองว่าการตั้งกองบัญชาการสอบสวนเรื่องของตำรวจไซเบอร์ขึ้นมาก็จริงเนี่ยวันหนึ่งเรื่องร้องเรียนมันเยอะเหมือนกับปปช
ครับ
รับเรื่องปีหนึ่งเป็นหมื่นเรื่องถูกไหม
ครับ
แล้วอย่างเงี้ยวันหนึ่งเนี่ยเฉพาะวันหนึ่งผมว่าก็หลายสิบเรื่องอยู่ทีนี้ว่าเอาเวลาไหนทำสำนวน
คืออย่าง
เอาเวลาไหนไปสืบสวน
คือ
เอาเวลาไหนไปดำเนินคดี
ใช่
ถูกไหม
อย่างนี้ครับมันต้องได้อย่างพวกเราเนี่ยคือตอนนี้ผมก็เกิดความคิดว่าผมก็เอาพวกเราที่เก่งๆไอ้คอมพิวเตอร์ทั้งหลายแหล่นะมาเจาะหาข้อมูลพวกนี้เพื่อป้อนข้อมูลให้ตำรวจอีกต่อหนึ่งผู้สื่อข่าวเราก็เก่งนะไม่แพ้ตำรวจนะฮะแต่ก็ต้อง
คือ ตรงที่ท่านพูดเนี่ยผมขออนุญาตที่เอ่ยนามท่านดร.นิติพัฒน์
ฮะ
ที่อยู่ทางตำรวจปอทเหมือนกัน
ครับฮะ
ก็มีทำเยาวชนไซเบอร์นะตำรวจเยาวชนไซเบอร์
อืม ครับ
ท่านทำโครงการนี้ขึ้นมา
ดีเพราะพวกนี้เก่งฮะ
แล้ว เอาคนที่เก่งที่ท่านบอกเนี่ยที่เก่งพวกนี้มาเป็นก็เรียกเป็นช่องทางในการชี้หาเบาะแสหาข้อเท็จจริงว่าพวกนี้เขามีกระบวนการยังไง
มาใช้ประโยชน์ พวกนี้มันอยู่ที่ไหน
เขาอบรม
ตามรอยมันไปใช่ไหมอืม
ถูกต้องใช่เขาอบรมเลยนะ
อืม
เพราะผมถึงบอกว่าบางอย่างที่ต้องเคยชื่นชมท่านพันตำรวจเอกดร.นิติพัฒน์เนี่ยท่านจบเรื่องพวกนี้โดยตรงนะ
ครับ
แล้วว่าท่านก็ได้คุยแล้วนี่ใช่ไหม
ผมได้คุยท่านเป็นคนเก่งให้เป็นคนเก่งเป็นคนเก่งคนนี้น่าจะมีอะไรดีๆทำให้ในการแก้ไขปัญหาในเรื่องของหลอกลวงทางไซเบอร์ได้ถ้าท่านมีโอกาสได้ทำงานที่ดีๆขึ้นนะมีโอกาสที่โตๆขึ้นหน่อยน่าจะเป็นบุคลากรที่สำคัญนะ
ใช่ ใช่ ก็เดี๋ยวช่วงสามรายการเดี๋ยวช่วงเราก็อาจจะต้องมีภาพของท่านให้ขึ้นนะพันตำรวจเอก
อ่าครับ ช่วงท้ายก็ได้ช่วงท้ายครับ
ด็อกเตอร์นะครับเราจะพยายามภาพให้ขึ้นโชว์ไป
ว่า ท่านก็มีความสามารถในเรื่องนี้ถ้าได้
นะครับ
มาอยู่ในตำแหน่งที่มันสามารถฟันธงสั่งการปุ๊บมันก็จะสามารถแก้ไขปัญหาไปได้ค่อนข้างเยอะฮะ
ใช่ คือก็อย่างที่บอกว่าณสถานการณ์อย่างเงี้ยเรากลับมาคุยตรงนี้ว่าในข้อเท็จจริงนะพอเปิดปัญหาบ้านเมืองเนี่ยในเรื่องของการขาดสภาพคล่องโดยเฉพาะผู้ประกอบการ
ครับ
แบงก์เองเนี่ยตอนนี้ต้องยอมรับนะบางที่ก็ไม่อนุมัติเลยในเรื่องสินเชื่อ
ครับ
เมื่อธุรกิจมันขาดเงินสดก็บอกบางทีก็เป็นนโยบายของแบงก์ชาติยังไงเราก็ไม่รู้นะหรือบางทีการปล่อยกู้ยืมเงินเนี่ยพอติดเครดิตบูโรถูกไหมหรืออะไรก็ตามปุ๊บเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะกู้เลยได้ทีนี้เราย้อนกลับมาในฐานะเราท่านเป็นผู้ประกอบการนะถ้าคุณไม่มีเงินสดเข้ามาหมุนเวียนในธุรกิจมันอยู่ได้ไหมล่ะ
ฮะ อืม อยู่ไม่ได้ก็ต้องดิ้นรนหาพวกนี้โดนพวกนี้หลอกซ้ำอีกเนี่ย
ถูกไหม เพราะอย่าลืมว่าทุกคนมันมีชนะติดหลัง
ครับ
ถูกไหม
ฮะ
เพราะไอ้การเสริมสภาพคล่องบางทีแบงก์เองหรือนโยบายของแบงก์ชาติก็ต้องมาดูนะ
ครับ
ถ้าคุณจะเอาคัดสินเอาลูกค้าเกรดเอเนี่ยมันไม่มีหรอกคุณว่าไหม
ครับฮะ
มันอยู่แต่คนรวยแล้วกลุ่มทุนใหญ่ๆถูกไหม
ครับ ครับ
แล้วเดี๋ยวนี้บริษัทใหญ่ๆเขาเข้ามหาชนนะคุณถูกไหมท่านประธาน
ถูกครับ
เขาระดมทุนเขาสามารถระดมทุนได้แต่ผู้ประกอบการ SME ไประดมทุนที่ไหนอ่ะก็มีอย่างเดียวก็คือการกู้ถูกไหม
ครับ ฮะ
เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เกิดก็คือการกู้หมุนเวียนในระยะสั้นถูกไหมเอาบ้านหรือเอาที่ดินหรือเอาโรงงานหรืออะไรไปจำนองแบงก์บางทีก็ไม่รับอีก
ครับ ครับ
เพราะตอนนี้ถามว่าคุณจะขายบ้านง่ายไหมขายธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ได้ไหมติดมือหมด
อืม ครับ ครับ
เคยมีปัญหาตอนนี้มันเรากำลังเจอเผชิญปัญหากับเรื่องพวกนี้อยู่
ฮะ
ถูกไหมมีทรัพย์สินแต่ทำอะไรไม่ได้
ครับ ครับ
ท่านว่าจริงไหมล่ะ
อืมจริง
ถูกไหมแล้วตอนนี้ผู้ประกอบการเนี่ยก็ต้องการเอาเงินมาหมุนเวียน
ฮะ
พอแบงค์ไม่ปล่อยมันก็เป็นลูกระนาดอ่ะท่านว่าจริงไหม
ครับจริง
ถูกไหมถ้าจริงๆแล้วเนี่ยนโยบายต้องย้อนกลับไปกระทรวงการคลังเนี่ยนะหรือกระทรวงอะไรก็ตามเนี่ยที่รับผิดชอบอยู่เนี่ย น่าที่จะมีการทบทวนในเรื่องของการนโยบายขนาดรัฐบาลยังกู้เป็นล้านๆเลยถูกไหม
ใช่ฮะ
แล้วทำไมประชาชนไม่เปิดให้โอกาสเขากู้บ้าง
รัฐบาลวันนี้ APL ยังกู้ได้เลย
ถูกไหมล่ะ
<laughs> ประชาชนเขาเป็นก็หาช่องโหว่ได้ไหมถึงเขาเป็นก็หาช่องโหว่
มัน คือนโยบายของภาครัฐเนี่ยอย่างท่านพลเอกประยุทธ์บอกว่าปี65นี่จะปลอดหนี้ปลอดสินถูกไหมล่ะ
จังหวัดสอง อ่า
แต่ถามว่านโยบายท่านน่ะดีแต่ถามว่าแบงก์มันปล่อยให้หรือเปล่าล่ะ
ท่านพูดได้แต่แบงค์จะปล่อยไหมท่านถามแบงค์ด้วยครับ
ถูกป่ะ เราไม่ได้ว่าเชียร์ฝ่ายค้านฝ่ายค้านยังบอกต้องมาทบทวนนโยบายว่ามีความเป็นไปได้ขนาดไหนท่านมาจริงไหมล่ะ
ครับท่านนายกยังเขาคิดดีอะแต่ว่ามันจะทำได้ไหม
เหมือนอย่างเราไปทำกู้อ่ะท่านกู้อ่ะ
<laughs> สั่งไปแล้วเขาจะทำไหม ครับ
ท่านทำธุรกิจท่านรู้ว่าเงินมันได้ไหมล่ะ
ฮะ
ทุกวันนี้นักธุรกิจใหญ่ไม่กลัวเพราะมีเงินต่างประเทศเข้ามาร่วมลงทุน
ครับ
ปัจจุบันต้องยอมรับแบงก์ของประเทศไทยถามว่ามีคนไทยถือหุ้น 100% มีไหมล่ะ
ไม่มีฮะจะหมดอยู่แล้วครับ
แต่ตอนนี้เป็น <laughs> ถูกไหม
<laughs> เหลือแต่ธกส
เพราะต่างชาติเข้ามาถือหุ้นถูกไหมเขาก็เปลี่ยนแปลงแต่เขามีมาตรฐานในการให้เกณฑ์ถูกไหม
ครับ
แต่มาตรฐานการให้เกณฑ์เนี่ยบางทีแบงก์ชาติเองก็ต้องยืดหยุ่น
ครับ
ถูกไหมให้ธุรกิจมันไปได้ไม่งั้นทุกวันนี้ธุรกิจ SME ล้มเป็นล้มละเนระนาด
ก็นี่ไงไอ้พวกเปรตเวรอะไรทั้งหลายแหละแอปต่างๆเนี่ยถึงโผล่ขึ้นมาเพียบ
ก็ อย่างที่บอกว่าไอออนไลน์สินเชื่อตรงเนี้ยมันก็คือใช้จังหวะที่แบงค์ไม่ปล่อยกู้ถูกไหมไม่ให้สภาพคล่อง
ครับ ฮะ
ก็ใช้จังหวะเนี้ยคนอยากได้เงินนะท่านจริงไหมล่ะ
ครับฮะ
คนบางทีคนมันเดือดร้อนเงินน่ะดอกเบี้ยบางทีมันก็ยอมเสีย
ครับ
ถูกไหมแต่นี่ไม่ใช่ไอ้นี่ประเภทอะไรเขาเรียกว่ากินบนความทุกข์ของประชาชน
ถูกครับ
ถูกไหม
ถูกฮะ
เขากำลังเดือดร้อน
ฮะ
ถ้าท่านไม่นายกชยาพิสิทธิ์ไม่ลงไปทดสอบดูเนี่ยมันก็ไม่รู้ข้อเท็จจริงหรอก
ก็ไม่รู้ข้อเท็จจริงเพราะว่า
แล้วถ้าเราไม่ฟ้องเดี๋ยวมันก็ฟ้องเรากลับว่าคุณนำสิ่งที่ไม่ถูกต้องขึ้นทาง
ที่ไม่ถูกต้อง อืม
ออนไลน์
ครับอันนี้ผมไปลงบันทึกไปเรียบร้อยแล้วเรา
ถูกไหม
ผมเล่นได้เต็มที่แล้ว
ขนาดบอกว่าคุณเป็นนายกสมาคมผู้สื่อข่าวมันถามคำเดียวว่า
แล้วไง
แล้วไง โอ้ my god
<laughs> โอ้ถ้าอยู่ใกล้ๆต้องสักป้าบอ่ะ
<laughs> ถูกไหม
<laughs> ครับใช่แต่เราก็อารมณ์ดีไงเราก็เล่นตามมันไป
แล้ว เราก็ไม่รู้อีกว่าไอ้การตรวจสอบตรงนี้อย่างที่เราโชว์ไปของบริษัทมาตรงนี้
ครับ
ทางคือบางอย่างเนี่ยหน่วยงานและคือรับจดจริงนะ
มันเป็นแพลตฟอร์มพวกนี้มันต้องทำขึ้นมาฉะนั้นได้รับการอนุมัติจากรัฐทำไมเมื่อรู้แพลตฟอร์มมันต้องจริงจังว่าใครจะเป็นคนเข้าไปช่วยระงับหรือมันตั้งเลยมันทำยังไง
ถูกไหม ซึ่งตรงนี้เหตุที่มันเกิดได้เพราะมันเป็นช่วงสถานการณ์ของโควิด
ใช่ฮะ
ก็เลยกลายว่าคุยกันด้วยในระบบออนไลน์
อ่าถูก
ถูกไหมยื่นเอกสารก็ได้ออนไลน์ซึ่งในระบบคอมพิวเตอร์ต้องยอมรับว่าเทคนิคเดี๋ยวนี้มันแต่งภาพดำเนินการได้หมด
ครับ
ยิ่งมาเทคโนโลยีใหม่ๆยิ่งล้ำเมื่อไหร่เนี่ยประชาชนตามไม่ทันหรอก
ถูกครับ
ถูกไหม
อืม
เพราะว่ามันไฮเทคโนโลยีอ่ะ
ครับนี่ใกล้ใกล้จะครบนาทีเดี๋ยว ช่างภาพขอฝากไว้อีกนิดหนึ่งนะฮะว่า
เชิญครับ
ซูมมาตรงนี้เลยนะชื่อไอ้55แชทนะฮะตรงนี้ฮะมุมนี้นะซูมให้ได้มุมนี้เลย
ยื่นนิดหนึ่งอ่ะยื่นไปที่กลาง
นี่ฮะ
ให้ใกล้ๆนิดหนึ่ง
นี่นะครับตรงนี้ฮะ
ให้ใช่ไหม
ครับนางสาว เห็นไหมฮะนางสาว
สุพนุษนะฮะ
สุพนุษใช่ไหม
เชิญ
เป็นแอดมินนะฮะเจอแอดมินนี่ของปลอมนะบอกพี่น้องประชาชนเลยเดี๋ยวนะฮะนางสาวสุพนุษคำมั่นครับเขาจะขึ้นมาเลยครับเป็นแอดมินนะเนี่ยเอามุมนี้นะนี่เห็นไหมครับของบริษัท5ให้แคทจำกัดซึ่งผมกำลังตรวจสอบบริษัทนี้อยู่แล้วก็โดนายคนนี้ฮะไอแสบนี่
อีกชื่อหนึ่งฮะซึ่ง
ครับอีกชื่อหนึ่งนี่ครับ
ต้องจำไว้เลยครับผม
มาตรงนี้ จำชื่อมันไว้เลยครับนี่กล้องฟูตูมาหน่อยตรงกลางนะฮะนายเกียรติศักดิ์อะไรนะเดี๋ยวนะครับนายเกียรติศักดิ์เลืองทองหลางมันบอกมันว่าเป็นเจ้าหน้าที่การเงินฝ่ายการเงินครับ มีสิทธิ์มาตรวจสอบโน่นตรวจสอบอันนี้แหละตัวแสบครับเดี๋ยวผมก็เจ้าหน้าที่ต่อไปเจ้าหน้าที่ก็จะออกหมายเรียกเช็คตามสำเนาประชาชนมันในคนนี้ออกหมายเรียกแล้วก็บัญชีการโอนเงินนะคือพอจริงๆแล้วถ้าคนไม่อยากตกเป็นเหยื่อนะเห็นบัญชีการโอนเงินเนี่ยทำไมไม่โอนเข้าบริษัท5แชททำไมต้องชื่ออื่นแค่นี้
โอเค แค่นี้มันก็เป็นข้อพิรุธแล้วเป็นข้อพิรุธแล้วมัน
ก็ต้องไม่ต้องโอนแล้ว แต่ที่ผมโอนเนี่ยเพราะผมอยากรู้ผมอยากให้มันเกิดความผิดนะนี่ฮะจำชื่ออะไรมันธนาคารมันจะแตกต่างให้นะซูมมาหน่อยฮะเห็นไหมครับเนี่ยมันส่งแบงค์มาพอส่งมาโอนปุ๊บนี่ตรงนี้ข้างล่างนี่ซูมข้างล่างนี่บัญชีธนาคารไทยพาณิชย์หมายเลขบัญชีนี้บัญชีนี้ชื่อบัญชีนะฮะชื่อบัญชีนายกิรศักดิ์วัฒนวิสูตรนะชื่อบัญชีนี้ฮะพอกดไปปิ้งตอนแรกเราก็เป็นชื่อนึกชื่อบริษัทมันไม่ใช่ชื่อบัญชีคนนะมันฉลาดนะพวกนี้พอเรากดเข้าไปค้างไว้เห็นชื่อคนปุ๊บผมก็แจ้งโทรกลับไปถามมันว่าเอ้าทำไมไม่ชื่อบริษัท
อืม
มันบอกโอ้มันไม่ได้ครับมันต้องเชื่อมระบบนี้ ถ้าเราพูดมากว่ามันจะหยุดก่อนไงแล้วก็เอาไม่เป็นไรโอนพอเราอยากให้มันเป็นยังไงเพราะความที่เราต้องการสืบข่าวนี้ฮะแล้วก็
ปล่อยไหล
โอนไปให้มันไป <laughs> นี่นะครับจำไว้นะครับว่าใครเจอเนี่ยอย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับมันเสียตังค์แน่นอน 1,000,000%แล้วผมก็จะตามจี้ตามจับให้มันได้ไวๆนี้
ครับก็อย่างที่นำเสนอนะฮะก็สมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยคงจะต้องติดตาม
มี หลายซีรีส์ต้องตามอีกเรื่อยๆเรื่องนี้
ในเรื่องนี้แล้วก็คงจะต้องไปทาง ตำรวจไซเบอร์ด้วยว่าหลังจากที่เราได้แจ้งความแล้วมีความคืบหน้าขนาดไหนนะครับ
ครับ ปล่อยจริงๆผมไม่เข้าใจนะว่าปล่อยให้มันอยู่ได้ไงเป็น 40-50 แพลตฟอร์มนะตัวนี้ฮะ
ถึงต้องก็ต้องมาดูกันซึ่ง
โอ้โหแทรกซึมเข้าไปในทั้ง Google เนี่ยจาก Google เนี่ยเขาต้องพิจารณานะทางราชการไทยเนี่ยทางการไทยต้องทำหนังสือไปถึง Google ไปถึงอะไรนะว่าคุณปล่อยพวกนี้เข้ามาได้ไง
มันต้องมองกลับไปที่ทางรัฐมนตรีที่ดูแลกำกับดูแล
ICT ทำอะไรอยู่
ICT ถูกไหม
ไล่จับเด็กอย่างเดียวใช่ไหม
คุณต้องมองด้วยว่าเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วมีการมอนิเตอร์ไหมตรวจสอบหรือเปล่าถูกไหม
ประเทศไทยเสียหายกับพวกนี้วันละเป็นหมื่นคนแค่คนละ 3,600 น่ะ
อืม
ลงเชื่อมันสักพันคนเป็นเงินกี่ล้านบาทเงินออกนอกประเทศเงินไปอยู่ที่ไหนไม่รู้ไปอยู่กระเป๋าใครก็ไม่รู้
ก็ยังไม่รู้ว่ามันเป็นกลุ่มทุนกลุ่มต่างประเทศหรือเปล่าแล้วมาจ้างคนไทยหรือเปล่า
ก็ทำให้เราสงสัยว่า มันมีหน่วยงานไทยหรือหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งให้การสนับสนุนแล้วมันทำไมถึงอยู่ได้
ก็ต้องตรวจสอบดู
ต้องตรวจสอบต่อไป
นะซึ่งตรงนี้ทางสมาคมเราจะดู
เราก็จะขุดคุยต่อไปครับ
ใช่นะครับก็เดี๋ยวในช่วงต่อไปเราจะคุยในเรื่องของการร้องเรียนมาถึงสมาคมเหมือนกัน
ครับ ครับ
นะครับเดี๋ยวเราพักเบรกแล้วมาช่วงสุดท้ายติดตามเกี่ยวกับการร้องเรียนของมหาลัยหนึ่งในจังหวัดนครพนมนะครับ
ครับ